สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้พี่ยามก็จะมาพูดถึงไขควงอีกยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นที่พี่ยามชอบเป็นยี่ห้อ Anex ในตลาดมือสองเครื่องมือช่างญี่ปุ่นเนี่ยหาไม่ยากเท่าไหร่แต่ตลาดมือหนึ่งบ้านเราเนี่ยพี่ยามเคยเดินดูตามร้านขายเครื่องมือช่างไม่ค่อยเจอนะบ้านเราเนี่ยยี่ห้อที่เรารู้จักเป็นหลักก็เป็น Vessel อันนี้ที่อยู่ในมือพี่ยามจะมาดูสองตัวแรกนี้ก่อนอันนี้เป็น Anex รุ่นที่ เล็กไขควงด้ามทะลุคำว่าไขควงด้ามทะลุหมายความว่าตรงปลายด้ามมันเนี่ยจะเป็นเหล็กก้านเดียวที่ใช้กับตัวไขควงเลยพูดง่ายๆเหล็กที่ใช้นะครับจากนี้มีด้ามหุ้มทะลุ มาตรงเนี้ย ปลายเนี่ยนะครับที่เขาทำเป็น โลหะกลมๆไว้เนี่ย มันเป็นเหล็กแท่งเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ค้อนยาง หรือค้อนไม้ก็ได้ตอกลงไปเพื่อเพิ่มแรงในการขัน ใช้ในกรณีไหนครับใช้ในกรณีที่ตะปูยึดติดแน่นขันไม่ออกเราก็ใช้ไขควงด้ามทะลุนี่แหละ ตอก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 ไปหมุนไปนะเวลาตอกตอกไปหมุนไปเพื่อคลายเกลียวออกมาปัจจุบันนี้ไขควงด้ามทะลุก็ไม่ค่อยมีคนใช้งานเท่าไหร่เนื่องจากเรามีสว่านกระแทกไขควงกระแทกที่เป็นบล็อก มาช่วยผ่อนแรงเยอะมากๆเลยแต่โดยส่วนตัวพี่ยามก็ยังชอบพวกไขควงที่เป็นแกนทะลุหรือด้ามทะลุนี่เพราะว่ามันแข็งแรงบึกบึนดีอย่างอันนี้ของ Anex เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งห้าศูนย์ เขาบอกใช้โมลิบดีนัมวานาเดียม นะครับเป็น ACR โมลิบดีนัมวานาเดียมแข็งแรงกว่าโครมวานาเดียม รับแรงกระแทกได้มากกว่านิยมใช้ในเครื่องมือช่างที่ออกแบบมาสำหรับพวก Heavy Duty ตรงบริเวณโคนเนี่ยนะครับสามารถจะใช้ใช้ประแจ ไปจับขันได้อีกโอ้โหมันรับแรงได้เยอะจริงๆดูครับเนี่ยสามารถจะใช้หกเหลี่ยม ขันหมายว่าเวลาที่เราเจาะลงไปถ้าเกิดมันยังไม่ออกนะหรือว่าต้องการแรงในการหมุนนะ เดี๋ยวมีอันนี้หมุนให้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหัวไขควงเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรง ทีนี้มาดูที่ด้ามนอกจากบอกว่าเป็นโมลิบดีนัมวานาเดียมเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นหัวแฉกเบอร์หนึ่งความยาวเจ็ดสิบห้า มิลหรือว่า เจ็ดจุดห้า เซน อันนี้เป็นเบอร์สอง คูณ หนึ่งร้อยหมายความว่า เป็นแฉกเบอร์สองยาว หนึ่งร้อยเซน เวลาที่เราซื้อไขควงเนี่ยนะครับสังเกตว่าไขควงยี่ห้อที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเขาจะบอกอย่างอันนี้ของ Anex เหมือนกัน รุ่นเจ็ดสามศูนย์เบอร์สองคูณ หนึ่งร้อย บนฉลากเขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นไขควงแฉกเบอร์สองคูณหนึ่งร้อย อันนี้ก็มีเบอร์มาด้วย อันนี้ เป็นของที่มาจากญี่ปุ่น แต่ว่าพี่ยามไม่ได้ซื้อจากช็อปนะ พี่ยามได้จากร้านญี่ปุ่นมือสองมาแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ โคนด้ามก็จะบอกเป็นโครมโมลิบดีนัม นี่ก็เป็นด้ามกระแทกเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จบรีวิวเรื่องของไขควงสำหรับงานหนักยี่ห้อ Anex ใช้โมลิบดีนัม สังเกตว่าตรงด้าม จะมีแป้นโลหะไว้สำหรับใช้ค้อนตอก โดยส่วนตัวพี่ยาม ชอบของยี่ห้อนี้ เมื่อไหร่ที่พี่ยามเจอนะมักจะต้องซื้อมาเนื่องจาก ถูกใจในการออกแบบ ถูกใจในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ บ้านเราหาซื้อไม่ง่ายนัก แต่ถ้าเกิดใครมีโอกาสเจอนะ ลองยี่ห้อนี้ครับ ไม่ผิดหวัง